สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการ สร้างรั้ว คอนกรีตนะครับ โดยใช้คอนกรีตเทอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ ตามแบบนี้เลยนะครับ แต่ละช่องนะครับ ระยะห่างก็ สองจุดหกศูนย์ เมตรนะครับ เสา สิบห้า ตัวนี้ใช้เสา สิบห้า นะครับ กำแพงกันดินครับ ดูการเข้าแบบนะครับ จะใช้ท่อ พี วี ซี ใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ เทพร้อมคาน เทพร้อมคานเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุด เสริมเหล็กก็เสริมแบบนี้เลยนะครับ ครับเรามาต่อกันนะครับ เรามาดูการ อ่านี่ครับ เทเสา นะครับ เสารั้วยาว สองร้อย เมตรเลยนะครับ นี่ เทเสาก็จะสูงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกำแพงกันดิน นี่กันดิน เสาหน้า สิบห้า ครับ สิบห้าคูณสิบห้า เหล็กเสริมตัวนี้ก็เป็นเหล็กเก้ามมนะครับ เหล็กยืน เหล็กปอกก็ใช้สี่มิลครับ ตัวนี้ ก็ตามราคาครับ ถ้าราคาแพงก็กำหนดเหล็กปอกเป็นหกมิล นี่ตามราคา นี้เราก็ทำได้ตามนี้ แต่ละช่องก็สองเมตรหกสิบครับ เป็นผนังเท นะครับ เทครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ อ่ายี่สิบเมตร นะครับ สี่ช่อง อืม ไปหาหมองนอนอ่ะ เป๊ผู้ใดน่ะโยหัน ว่า <laughs> หาหมองอยู่ไผอยู่มันเนาะ ช่วงพัก นี่ ตัวนี้ก็สีแตงจังหน่อยนะครับ <laughs> หาที่พัก <laughs> เอาตามสบาย ข้างบนนี่เขาจะต่อเสาขึ้นอีกบ่ลุง ต่อ ต่อขึ้นเมตรนึง โอ้ โอ้ นะครับ เอาไป นี่ นะครับ ตัวนี้กังโฮมมันห่อนนี่ เค เอส Construction Concrete นี่ เขาแบบไปแล้วนะครับ เทพร้อมคานครับ แบบเทพร้อมคาน มันก็สิมีเดือยล็อก ตามเสา อย่างดี นะครับนี่ นี่วิธีการ เทหัว นะครับ เอามาให้เบิ้ง นะครับ ว่าเฮ็ดจังไดครับ ส่วนมันนี่ก็สิแต่งนะครับ จับเหลี่ยมแต่ง นี่เนื้อปูนที่เทแล้วสิเป็นประมาณนี้ครับ เป็นกำแพงที่ รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนเลย นี่ ระยะนี้ก็ประมาณเมตรสิบครับ จาก จากข้างล่างขึ้นเทิงเมตรสิบ ก็ถือว่าแข็งแรง แน่นอนครับ นี่ เบิ่ง แต่ละช่อง เนื้อคอนกรีตก็สิเป็นสีครับ ระยะกะพูนฮอดเสือแดงหุ่นสองร้อยเมตรครับ ตัวนี้มันอยู่ความสูงแต่ละชั้นบ่เท่ากันนะครับก็สิประมาณนี้ ฝนตกมากอะดินก็สิพังแบบนี้แหละครับ นี่ แต่ว่าบ่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีฐานรากอยู่ มีเสาตอหมอลึกอยู่ นี่ งานก็เป็นประมาณนี้ ส่วนเสาตัวไหนมันบ่งามมันสิปรับใหม่ครับแต่งใหม่ก็ได้มันบ่ยาก จับเหลี่ยมใส่ใหม่ ตัวนี้ก็สิเป็นต่อ อ่าสเตย์ยึดนะครับกันกันลม ภายใน นี่คือมาเบิงหน้างานนะครับ หน้างานก็คือหัว รับรองว่า แข็งแรงแน่นอนครับบ่ต้องห่วงหรอก คอนกรีตหนาป่ะนี่ครับ ตัวนี้เป็นเสาสำเร็จนะครับเสาเข็ม เป็นแบบ ผนัง สำเร็จรูปเลยนะครับหัว นี่หัวโอ้สูงแห้งเลยนี่ สามเมตร พี่น้อง นี่ผ้ามาเบิง หน้างานครับผม ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผู้ใดอยาก สีเฮ็ดหัว เอ่อแบบนี้ครับมีแบบนี้นะ ระบุเลยว่าแบบนี้ครับผู้ใดอยากเทศกะ อ่าเมตรละสองพันห้าครับพี่น้อง หนึ่งเมตรสองพันห้า นะครับ เฮ็ดกำแพงกันดินเฮ็ดกำแพงบ้านกำแพง ได้ทุกอย่างครับผม ผู้ใดสิสนใจสนใจเฮ็ด อ่า ต่อเสาขึ้นมาอีกก็ได้ให้มันมี อ่าระแนงนะครับ เป็นเหล็กดัดเหล็กหยังก็ได้นะ ปรับได้นะครับ บ่ต้องก่ออิฐบ่ต้องฉาบปูนยากแต่งแน่แต่เสาเท่านั้นแหละ นะครับ นี่ แข็งแรงแน่นอนครับ เอาพบพอกันซ้ำนี่สักก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม ไปพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับต่อไปนะครับสิมาอัปเดต สถานการณ์ให้เบิ่งนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอา